ด้านกกต.แจ้งความดำเนินคดีขบวนการบุกรุกนำใบรวมคะแนนหีบบัตรเลือกตั้งชลบุรีเขตหนึ่งแฉยับพฤติการขบวนการนำเอาทรัพย์สินราชการค่ะ นายประยูร วัฒนสิริบรรยงผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดชลบุรีได้เดินทางเข้าแจ้งความที่สภ.ชลบุรีโดยเนื้อหาการแจ้งความระบุว่าตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดชลบุรีประกาศกำหนดให้สนามแบดมินตันเทศบาลเมืองชลบุรีตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีเป็นสถานที่รวมคะแนนการเลือกตั้งรับมอบหีบเลือกตั้งภายหลังปิดการลงคะแนนการเลือกตั้งและยุบรวมหีบเลือกตั้ง ย้อนชนวนเหตุการณ์ไปเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาได้มีกลุ่มบุคคลตามภาพถ่ายได้ร่วมกันบุกรุกขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของผู้แจ้งซึ่งมีหน้าที่รับมอบหีบเลือกตั้งจากหน่วยเลือกตั้งนะคะภายหลังปิดการลงคะแนนเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเพื่อยุบรวมหีบเลือกตั้งและวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งและร่วมกันเอาใบรวมคะแนนดิบของหน่วยเลือกตั้งที่ สิบห้า เทศบาลแสนสุข อำเภอเมืองชลบุรีเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดชลบุรีไปจากความครอบครองของทางราชการค่ะทำให้ผู้แจ้งไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับให้นำหีบบัตรและวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนำส่งต้นขั้วบัตรเลือกตั้งหีบบัตรเลือกตั้งและวัสดุอุปกรณ์ให้ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรีได้ตามระเบียบคณะกรรมการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงมาแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับ หนึ่ง นางสาวมนัสนันกับพวกในความผิดฐานบุกรุกขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่นประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนค่ะ โดยความคืบหน้าบ่ายวันนี้นะคะทางกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาได้แจ้งความกับกกต.ฐานแจ้งความเท็จตำรวจสถานีตำรวจเมืองชลบุรีค่ะขอสอบปากคำทีละคน ทางด้านของนางสาวฝนและเฟิร์นก็เปิดเผยนะคะว่าการจะสอบสวนกันทีละคนทำให้เสียเวลาและใช้เวลานานกว่าจะสอบสวนเสร็จก็ทำไมต้องแยกบรรทัดฐานนะคะตนก็มองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมและเรื่องที่ว่าตนถูกแจ้งความในคดีตามกฎหมายตนก็ยินยอมให้ตรวจสอบและสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายได้เลยค่ะซึ่งตนพร้อมหากถูกดำเนินคดีแต่วันนี้ตนเดินทางมาแจ้งความกลับถูกตำรวจให้สอบสวนทีละคนก่อนรับแจ้งความ ช่วงดึกคืนที่ผ่านมาบริเวณโรงยิมซึ่งใช้เป็นสถานที่รวบรวมบัตรเลือกตั้งของเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดชลบุรีค่ะได้มีรถบรรทุกเข้ามาจอดเตรียมดำเนินการขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งตามแผนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เข้าพื้นที่เพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายหีบบัตรไปยังสถานที่จัดเก็บที่กกต.ระบุไว้ โดยในช่วงเริ่มต้นเจ้าหน้าที่ได้ทยอยหยิบหีบเลือกตั้งเพื่อเตรียมลำเลียงขึ้นรถบรรทุกค่ะ อย่างไรก็ตามทันทีที่มีความพยายามเคลื่อนย้ายหีบบัตร กลุ่มมวลชนที่ปักหลักเฝ้าสถานที่อยู่ก่อนหน้า ได้ส่งเสียงโห่ร้องแล้วก็แสดงความไม่พอใจ แต่สถานการณ์โดยรวมยังอยู่ในความควบคุม ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงหรือการปะทะเกิดขึ้นแต่อย่างใดนะคะ ทางตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ได้กระจายกำลังดูแลความสงบเรียบร้อยอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายจนถึงเวลารายงานข่าว หีบบัตรเลือกตั้งยังคงไม่ได้ถูกขนย้ายขึ้นรถบรรทุกแต่อย่างใดค่ะ